ช่วงสาระดีๆจากธนาคารออมสิน
สำหรับช่วงนี้นะคะเบลพาคุณผู้ชมมาดูโครงการดีๆของธนาคารออมสินค่ะ ซึ่งตอนนี้เบลพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตลาดสดพิชัย ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีพื้นที่ค้าขายกันค่ะ และที่สำคัญเขามีกองทุนสนับสนุนชุมชนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่บุญโฮมผู้จัดการสถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสอง เดี๋ยวจะให้คุณพี่บุญโฮมนะคะ เล่าถึงความสำคัญของสถาบันการเงินแห่งนี้ต่อตลาดสดพิชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่บุญโฮม
สวัสดีครับ
คุณพี่บุญโฮมค่ะคือสถาบันการเงินแห่งนี้ของเราเนี่ย
ครับ
มีความสำคัญต่อตลาดสดพิชัยยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคณะผู้บริหารตลาดสดพิชัยนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามีพื้นที่
ค่ะ
อย่างเช่นพื้นที่ที่ทำการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางตลาดสดพิชัยให้เราเป็นที่ทำการกองทุนหมู่บ้านแล้วก็พัฒนาเป็นสถาบันการเงินชุมชนเพื่อเปิดโอกาสให้กับพ่อค้าแม่ค้าของเราทั้งหลายเนี่ยได้มีแหล่งทุนเป็นของตนเองในขณะนี้ก็เรียกว่าเราเป็นทุนของชุมชนของเราเองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะและอย่างนี้ทราบมาว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งธนาคารออมสินมีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของธนาคารออมสินก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลเรื่องการบริหารการจัดการเนื่องจากว่าเราเองนั้นไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารเงินทุนแต่ออมสินก็จะนำเรื่องโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เราทำงานในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
และก็นำเรื่องของโครงการการบริหารการจัดการเรื่องการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนี่คือมาจากออมสินล้วนๆที่สนับสนุนให้พวกเราทำมานะครับเนื่องจากว่าเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้แต่ว่าณวันนี้เราถือว่าก็ต้องขอบคุณอย่างมากที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุนสถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสองของเราได้มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบแล้วก็มีระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ถึงกันทั้งหมดทั่วประเทศนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากที่ทางธนาคารออมสินได้ไว้วางใจและโดยเฉพาะปากเกร็ดร่วมใจสองนั้นทางธนาคารออมสินได้ยกฐานะเป็นสถาบันการเงินชุมชนนำร่องเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่ธนาคารออมสินสนับสนุนครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งอย่างนี้ธนาคารออมสินแล้วก็ภาครัฐเนี่ยได้มีส่วนเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะก็คือเรียกว่ายกระดับตลาดขึ้นมาใช่ไหมคะอย่างนี้ความเป็นอยู่ของที่นี่เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเราจะพูดอย่างเต็มปากเลยว่าสถาบันการเงินชุมชนพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดสดพิชัยณวันนี้เราพูดได้เต็มปากของเราว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสถาบันเรากับชุมชนแห่งนี้ปลอดหนี้นอกระบบอย่างสิ้นเชิงครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆที่สนับสนุนให้กับชาวบ้านได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบลก็ขอขอบคุณคุณพี่บุญโฮมมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาแนะนำข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าคุณพี่บุญโฮมยังคงอยู่กับเรานะคะเพราะว่าหลายๆคนอยากจะสงสัยว่าทำไมสถาบันการเงินแห่งนี้จึงสามารถที่จะช่วยให้ชาวบ้านแห่งนี้ปลดหนี้ได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามกันค่ะ